อ่ะมันวิ่งมาชนแพลวคือแบบ มันแบบเด็กๆเล่นแรงกันไงเพราะว่ามันมาชนกันใช่ไหม หัวแพลวอ่ะ ก็อย่างเงี้ยทุกคนเห็นเหลี่ยมนี้ปะ เห็นเหลี่ยมนี้ไหมแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเหลี่ยมแหลมแบบนี้นะมันเป็นเหลี่ยมแบบโค้งหน่อยเพราะว่ามันเป็นโต๊ะแก้วอ่ะอ่ะแล้วทีนี้ หัวน้องแพรวอ่ะ ไปโดนอันนั้นเลยอ่ะหัวมุมตรงนั้นเลยอืม ตอนแรกมันก็จับคือมันชาไง เออวุ่นวาย คือหัวมันชาเพราะมันไปโดนใช่ไหมแต่เลือดอ่ะโคตรเยอะเลย เลือดโคตรเยอะอ่ะแบบเลือดเยอะมากเลือดเยอะมากๆเลยอ่ะอืมทีนี้ ก็ถามว่าลึกไหมก็ประมาณประมาณหนึ่งหนึ่งเซนได้นะ ความลึกนะหนึ่งเซนแล้วก็แผลมันเปิดเปิดเปิดไม่เยอะ เปิดนิดเดียว ถ้าเทียบกับคิ้วหนูตอนนั้น แพลวน่าจะหนึ่งในสามของคิ้วหนู อืม ใช่แพลวน่าจะหนึ่งในในสามของคิ้วหนูแต่แต่สงสารมันมาก สงสารแพลวมากขอบคุณค่ะพี่แพนสงสารมากแบบเข้าใจความรู้สึกอ่อนแอตอนนั้นเลยแต่แต่แต่แพลวไม่อยากเย็บก็เลยเลยไม่ไม่พาไปเย็บเพราะว่า น้องน้องไม่อยากน้องไม่อยากเย็บขอบคุณครับพี่หนูลิงขอบคุณครับ คือเข้าใจความรู้สึกเลยแต่ว่ามันไม่เหมือนหนูแต่ของหนูมันเละแรงกว่าไงว่าของหนูตอนที่ล้มคือขอบคุณค่ะพี่เต้ ของหนูตอนที่ล้มก็คือแบบ หนูสลบ หนูสลบไปเลยคือหนูเป็นลมไงทุกคน หนูสลบไปเลยอ่ะ หนูสลบไปเลย ความเป็นลมอ่ะจำความรู้สึกตอนนั้นได้ดีเลยแบบ แล้วพอเห็นแผลแพรวอ่ะหนูแบบเสียวมากขนลุกทั้งตัวเลยตอนที่เห็นแผลแพรวคือตกใจมากอ่ะ อืม ฟังนี้ต่อนะหนูอธิบายเรื่องน้องแพรวเสร็จแล้ว
ตราบที่ยังมีลมหายใจ